สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
หลังจากการเปิดตัว All New Yamaha YZF R15 โฉมใหม่ล่าสุดในประเทศอินเดียเป็นที่แรกในโลก ไปเมื่อประมาณ 1 เดือนก่อนหน้านี้นะครับ ล่าสุดก็ได้มีรายงานว่ายอดขายของตัวรถนั้น พุ่งทะยานสูงขึ้นไปมากถึง 11,792 คัน ซึ่งถือว่ามันเป็นตัวเลขที่สูงมากๆเลยทีเดียว สำหรับการออกแบบตัวรถนะครับ จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากรุ่นพี่อย่าง YZF R7 ครับ ที่เพิ่งจะเปิดตัวออกมาก่อนหน้านี้ทำให้ภาพรวมของตัวรถนั้นมีความดุดันเฉียบคมและทันสมัยมากยิ่งขึ้น โดยเครื่องยนต์นั้นจะมาในพิกัด 155 ซีซีครับ 4 วาล์ว 1 สูบ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 18.6 ตัวที่ 10,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 14.1 นิวตันเมตรที่ 8,500 รอบต่อนาที พร้อมระบบวาล์วแปรผัน VVA ที่จะทำให้ตัวรถนั้นมีอัตราเร่งที่มีประสิทธิภาพในทุกๆย่านความเร็วครับ และทางด้านฟีเจอร์ของตัวรถนั้นเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเอามากๆ ซึ่งมี Upside Down ด้านหน้ามาให้นะครับ มีเบรก ABS ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ระบบ Slipper Clutch ป้องกันท้ายปัด แล้วก็ในรุ่นท็อปอย่าง YZF R15M นะครับ จะมีการติดตั้งระบบ Traction Control ป้องกันล้อหมุนฟรีมาให้ด้วยนะครับ รวมไปถึงระบบ Quick Shifter ที่ทำให้สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ โดยไม่ต้องกำคลัตช์นั่นเอง ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับรถในแนวสปอร์ตแบบนี้เอามากๆ โดยมีรายงานว่า All New Yamaha YZF R15 นั้น จะเปิดตัวในประเทศอื่นๆนะครับ ช่วงปลายปี 2021 นี้ และอาจจะรวมไปถึงประเทศไทยเราด้วย ตรงนี้แฟนๆของทาง Yamaha จะต้องมารอติดตามกันต่อไปครับ
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส